ชาวลัคนาราศีกุมภ์ครับ เดือนกุมภาพันธ์ 2569 นี้ คือเดือนแห่งการสำเร็จ คือเดือนแห่งความมั่งคั่ง และคือเดือนที่ฟ้าจะเริ่มเปิดทางให้กับคนที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา ดวงเดือนนี้ไม่ใช่ดวงที่ได้มาง่าย แต่เป็นดวงของนักสู้ ดวงของคนที่ยิ่งดิ้นรน ยิ่งได้ ยิ่งเหนื่อย ยิ่งสำเร็จ ภาพรวมดวงชะตา ดาวพระอาทิตย์องค์เกณฑ์ ตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 15 มีนาคม 2569 ดาวพระอาทิตย์จะโคจรทับลัคนาราศีกุมภ์ และได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์ ถือเป็นเกณฑ์ใหญ่แห่งความสำเร็จ ดังคำกลอนโบราณกล่าวไว้ว่า ณระสุริยะเรืองรังสี โสราชีวะมีถูกต้อง สามองค์เทพโสภีกุมลัก ชาติใดได้ดั่งพร้อง ยศนั้นนาพัน แปลความหมายว่า ผู้ใดมีดาวพระอาทิตย์ได้เกณฑ์เช่นนี้ ย่อมมีเกียรติ มีชื่อเสียง มีความสำเร็จ เป็นช่วงเวลาที่ฟ้าเปิดให้แสดงศักยภาพ การเงิน ช่วงพีคของเดือน เดือนนี้การเงินของชาวราศีกุมภ์ ถือว่าเข้มแข็งมาก ดาวพระศุกร์ ดาวแห่งโชคลาภ โคจรทับลัคนา ดาวพฤหัส ดาวการเงินใหญ่ โคจรอยู่ในภพปุตตะ โอกาส สิ่งใหม่ และยังอยู่ในนวางดาวอังคาร ได้คู่สมพล เกิดโชคจากการลงมือทำ ความหมายคือ เงินจะมาจากโอกาสใหม่ เงินจะมาจากความกล้า เงินจะมาจากการเสี่ยงที่มีสติ คนที่เคยเป็นหนี้มีโอกาสเริ่มลืมตาอ้าปาก คนเงินฝืดจะเริ่มเห็นช่องทางใหม่ แต่ต้องลงมือ ไม่ใช่รอ การงาน ดวงนักสู้ตัวจริง ดาวพระอังคารได้ตำแหน่งมหาอุด โคจรอยู่ในภพวินาศ วินาศไม่ได้แปลว่าพัง แต่แปลว่าความสำเร็จจากความพยายามของตัวเอง งานหนัก ไม่มีใครช่วย ต้องกัดฟันลุย แต่ถ้าผ่านได้ ผลลัพธ์จะใหญ่เกินคาด เหมาะมากกับ นักกีฬา นักสู้ คนทำงานกลางคืน งานอิสระ งานที่ต้องแข่งกับเวลา คนหางาน เปลี่ยนงาน มีโอกาสได้งานดี แต่ต้องสู้จริง ไม่ท้อ ความรัก ฟื้นคืนหัวใจ ดาวพฤหัสโคจรทับลัคนา คนโสด มีโอกาสพบรักดีๆ เป็นคนที่ช่วยซัพพอร์ตกันได้ คนที่เคยเลิกรา มีเกณฑ์กลับมาคุย กลับมาปรับความเข้าใจกัน ความรักเดือนนี้ไม่ใช่หวือหวา แต่มั่นคง อบอุ่น และจริงใจ สุขภาพ ต้องระวัง แม้ดวงโดยรวมจะดี แต่สุขภาพต้องระวัง อ่อนล้าจากการทำงานหนัก ระบบเลือด ความดัน พักผ่อนไม่พอ อุบัติเหตุเล็กๆ จากความรีบ คำแนะนำคือ อย่าหักโหม อย่าประมาท รวยได้แต่ต้องมีแรงใช้ เลขมงคลประจำเดือน เด่น 1 5 9 รอง 0 4 คู่โชค 15 19 59 149 ใช้เป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันเกินตัว ทั้งหมดนี้คือดวงจรของชาวลัคนาราศีกุมภ์ แต่ความสำเร็จจะเกิดหรือไม่ อยู่ที่การลงมือทำ ไม่มีดวงใดสำเร็จ ถ้าไม่ขยับ ไม่สู้ ไม่อดทน ใครชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ใครกดไลค์ขอให้ร่ำรวย ใครกดแชร์ ขอให้เป็นเศรษฐี และฝากกดติดตาม โหรารักษ์มหามงคลโชค เพื่อไม่พลาดดวงแรง ดวงเปลี่ยนชีวิตครับ